แต่มัน
สวีดัสสวัสดียามค่ำ
ว่า แต่ว่าเวลาแลนรถ
โอ้
รถไม่หลาย
ได้กล่องมาใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยว
ถ้า 901
จะเสียบลองสตาร์ทดู
มันหลายมันจะหัวลูกสูบเลย
ว่ามันเป็นอะไรนะครับ
แอน
คือระบบเครื่องยนต์นี่เก็บงานเรียบร้อยแล้ว
เดียวของยังไหววะ
คือตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะฮะว่า ไม่ได้เป็นกับเครื่องยนต์นะ ปกติแต่หัวฉีดมีปัญหาแล้วก็ปั๊มมีปัญหานะครับ แต่รอกล่องใบใหม่มานี้กล่องใบใหม่มาแล้ว กล่องใบใหม่มาแล้ว เดี๋ยวจะ ให้ ทีมงาน ช่างกิ่งดีเซลนะครับ โดยช่างอะไรวะ ช่างออยวะ <laughs> ทำการเปลี่ยนกล่องใบใหม่
แต่นี่ดีได้หมด ไอ้ที่ไฟเอาไว้ใส่
เดี๋ยวดึงปลั๊กลองเสียบดูนะครับ
ก่อน
ระหว่างนี้เดี๋ยวเก็บงานรอไปก่อน ชึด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 บึ้ม
อันนี้ไปเอาติดเครื่องดีแลนด์นี่แหละแลนแบบต้องแลนธรรมดาได้
ก็ตรวจเช็คสายไฟเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
แมน
ช่างตรวจ
ก็แลนได้เจ้าก็ร้อง
รอบหนึ่งแล้ว แล้วก็ผมมาตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับ
ถ้าเจ้าอยากได้ไงเจ้าก็ต้อง
ไปในทางเดียวกัน
นี่ไงก็พอที่ว่าดินเขาแต่ละมัน
ไม่มีสายไฟขาดไม่มีช็อตนะ
นี่น้ำมันฮะ901อ่ะมันใหญ่จนแบบว่ามันใหญ่สุดแล้วมันใหญ่แบบว่าสตาร์ทเครื่องควันขาวออกคอเลย
โตโยต้าไทเกอร์ D4D เครื่องความเร็ว 2KD
แต่แรง
เฮ้ย เบาหน่อยเฮ้ย
นี่ได้
โอ้ย
ประมาณนั้น
เสียงดังยังวะ กูไม่เห็นกูจะทำคลิปเนี่ย
แกอยากได้ใหญ่ๆไง ไอ้มันใหญ่อ่ะ
<laughs>
มันไม่มีแล้วแกต้องซื้อมา ไอ้นี้มันก็ใหญ่อยู่เนี่ยเพราะว่า
สายรั่วครับสายรั่วพันพระเทปครับพันพระเทป
ราคามัน หาของเนี่ย
ข้างบนอย่างสวยข้างล่างโบแล้ว
ไอ้ไรละ
สายเมน
25อะไรอย่างนี้แหละ ตอนเป็นเคสเนี่ยเพราะว่า
ไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้ฝนตกอีกต่างหากนี่โอ้โห
เพราะว่าอย่างว่าลูกค้าบางคนเอามาฟันดำ
เนี่ยล้างถนนเรียบร้อย
แต่ว่าซ้ำเจ้าอ่ะมันไม่พอดอกแต่ว่าเจ้าลองไปใส่เบิ่งมันติดเครื่องแรงได้ถ้าเจ้าอยากจะเปลี่ยน901เจ้าจังมาขาด
ตั้งแต่ผมมาประมาณกี่โมงวะ10 โมงอ่ะ นี่ จะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย
แต่ว่าถ้าใส่ 901 อ่ะมันไหลเข้าใจป่ะ
6 โมงกว่าป่ะ วันนี้มืดเร็วไง
แบบติดเครื่องปั๊บควันไหลเล่นบ๊อบที่ว่าดักกระจูนกันแต่ว่ารถแรงดีเนี่ยมันควันไหลเพราะอย่างวันมันไง
จะสิ้นปีแล้ว อยู่กับร้านช่างกิ่งดีเซลนะครับ
ขาวคอเลยแต่ว่าอันนี้
มาช่วยกันดูแก้ไขเรื่องระบบไฟนะครับว่าเป็นอะไรนะ
แต่สปีดเทียบอ่ะ
เดี๋ยวจะให้น้องเขา
พูดเขาสิ
เปลี่ยนกล่องใหม่ๆใส่นะครับ
กำลังนี่เหลือ
แล้วจะลองดูว่าติดไหม <laughs> เดี๋ยวจะลองดูว่ามันติดไหมนะครับ
เจ้าอยากจะ
อันนี้เก็บงานรอกล่องนะครับ กล่องเพิ่งมานะครับ กล่อง EDU เพิ่งมานะ
ว่า
เดี๋ยวเอากล่องใหม่ๆ
เจ้าต้องได้
เสียบปลั๊กดู
เสียตังค์ได้เพิ่มได้เจ้าต้องมาเพิ่มมันมีพวกมันติดของพวกตีเลย แต่วันนี้ลงยุงไปอ่ะไปคิดน้ำเจ้า
ค้นหาทั้งวันนะครับช่วยกันหาทั้งวันเลย เนี่ย ช่างเขาก็หาทั้งวันเลยนะครับพอผมมาเนี่ยเขาก็ไล่สายไฟเช็คเรียบร้อยหมดแล้วแหละ สายไฟไม่มีขาดนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดู ว่ามันจะติดไหม ไฟรูปเครื่องขึ้นปกติ ปั๊บนี่นะครับ เอาละ สตาร์ทนะครับ โอ้ ติดด้วยนะครับ ติดนะครับเดี๋ยวรอสักแป๊บ
ที่ทำในร้าน
อ้าว ติดแล้วนะปกตินะครับเดี๋ยวจะดับเครื่อง แล้วก็ ทีเนี้ยที่ผมจะถ่ายให้ดูเนี่ย ที่ผมให้เขาเอากล่องใบใหม่มาใส่เนี่ย นะครับ นะฮะใส่กล่องใบใหม่ไปแล้วสตาร์ทติดดีเนาะ แล้วเดี๋ยวทีนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวรอน้องเก็บงานก่อน หาอยู่2 วันนะ2 วัน คันนี้ปั๊มมีปัญหานะครับปั๊มล็อกติดตายแล้วก็หัวฉีดรั่วนะ ก็คือ ร้านปั๊มเนี่ยก็คิดว่าเป็นกับหัวฉีดแหละ ทีเนี้ย พอทำหัวฉีดทำปั๊มอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ติดสตาร์ทไม่ติดนะครับหัวฉีดไม่ยกนะ แล้วทีนี้เดี๋ยวไอ้ใบล่างนะคือกล่องใบเดิมนะ ครับกล่องใบเดิมนะครับหนุนใบล่างมันซ้อนกันอยู่2ใบนะ
อันนี้ของบานเลยเดี๋ยวตา
เดี๋ยวให้น้องเขาเสียบคืนนะครับเสียบคืนเหมือนเดิม นะครับเสียบคืนเหมือนเดิม ปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้วนะครับเสียบคืนเหมือนเดิมตอนแรกวัดไฟมา แค่2 โวลต์กว่านะครับ ตอนแรกวัดไฟมาแค่2 โวลต์กว่า ตอนนี้ไฟมาเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะสตาร์ทกล่องใบเดิมให้ดูด้วยนะครับ วิ่งหากล่องใบใหม่แต่สุดท้ายก็ ใช้ใบเดิม เนี่ยครับเครื่องติดแล้ว กล่องใบเดิม ครับ กล่องใบเดิมสตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ ถ้าตรวจเช็คแล้วรู้ปัญหา ค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำค่อยๆวิเคราะห์งาน ก็จะรู้นะครับว่าเป็นอะไร แต่ผมไม่อยากบอกนะครับว่ามันเป็นอะไรเพราะว่าถ้าบอกไปแล้ว มันก็จะมีคนที่ว่าไปหาผลกำไรนะผมพูดจริงหลังๆนี้ผมไม่ค่อย อยากจะ บอกนะครับว่าเป็นอะไรนะเพราะว่า เราบอกไป FC ได้ผลประโยชน์นะครับแต่ ถ้าเป็นอู่นะครับบางที่เขาไปหาผลกำไรนะครับผมเพิ่งมานั่งคิดดูแล้วมัน ถ้าบอกแล้วเขาตรงไปตรงมามันก็ไม่เป็นอะไรนะ แต่ถ้าเกิดเขาไปหาผลกำไรมากกว่านะครับมากกว่าที่ผมทำเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้นะครับติดแล้ว ก็ สนใจทักมานะครับ นะฮะ ว่าเป็นอะไรปัญหาแบบไหนนะครับ โทรมาถามได้นะครับหรือว่าเพื่อนช่างด้วยกันอยากจะรู้วิธีเช็คนะครับ ถ้า หมดทางตันแล้วนะครับก็โทรมาถามนะครับ บอกไปก็ เวลากว่าเราจะหาได้เนี่ย2 วัน แต่ บางคนเอาไปแบบว่า หาผลประโยชน์หากำไรนะครับ มันทำให้เพื่อนช่างเนี่ยด้วยกันเนี่ย ตายนะครับ <laughs> นะไม่บอกดีกว่านะครับ เขาเรียกรถปราบเซียน <laughs> ของมันเร็วรุ่นแรกก็จริงนะครับรถปราบเซียนนะ ขอบคุณมากเลยฮะสำหรับการรับชมนะครับ อย่าว่าเลยนะฮะบางครั้งบางคราวตอนแรกก็ว่าอยากจะแบ่งปันเนาะ สรุปแล้วก็ไม่ได้เป็นที่กล่องนะครับ แต่คันเนี้ยปั๊มเนี่ยมีปัญหาแต่แก้แล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะ ที่ ผมลงไปคลิปที่แล้วนะครับ แต่ ไว้ดูแล้วกันนะฮะ สรุป นะครับเป็นเกี่ยวกับระบบ สายไฟนะครับ เป็นเกี่ยวกับระบบสายไฟ เช็ครู้ว่าตรงไหนมีไม่มีตรงไหนคืออะไรตำแหน่งอะไรคือตำแหน่งอะไรนะครับ เช็คหัวสายปลายสาย แล้วก็จะรู้สาเหตุนะครับ สำหรับวันนี้คำนี้ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ